สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องอีสานลำปาว Channel ในแลงนี้เนาะจ้าเมนูมื้อนี้สิเป็นอ่อมฮวกค่ะพี่น้อง อ่อมฮวกกบฮวกกบไปสอนมาใหม่ๆสอนมาแต่ตลาด <laughs> อันนี้สองหมกเอ่อเก้าสิบบาทค่ะพี่น้อง อันเฮ็ดอูน้อยๆเอาเจาะน้อยๆแซ่บๆเค็มๆเนาะจ้า มาเบิ่งว่าสิมีหยังแหน่ อูฮวกเอ้ยมีฮวกฮวกกบถ้วยน้อยหนึ่งตะไคร้อ่าผักอิตู่ ผักอิเลิศ แต่เจ๊บ่ฮู้ว่าภาษาไทยผักอิเลิศเอิ้นว่าจั่งใดแต่เอาเป็นผักอิเลิศเนาะจ้าแล้วก็พริกพริกอันนี้เราสิตำใส่ในหม้อที่ที่อูฮวก แต่พริกไอ้สีเขียวนี่จะเป็นลูกโดดเนาะค่ะ แล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็ อันปลาแดกแซ่บปลาร้านัวขาดบ่ได้คือเชฟไพฑูรย์เนาะค่ะบ่ได้มีไผเป็นสปอนเซอร์อันนี้เว้าเอาเองเพราะว่ามักมันแซ่บตามด้วยผงชูรสผงเอ่อผงชูรส ผงแซ่บผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายเท่าใดแฮ่งแซ่บ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยเนาะจ้า ขั้นตอนแรกตำพริกสามเม็ดเนาะจ้าบ่ต้องใส่หลายฮวกมันเป็นแนวที่บ่มีเลือดบ่มียางเราก็ต้องใส่บักพริกจักสามหน่วยก็พอจ้ะพี่น้องใส่หลายมันสิเผ็ด ตำพริกก่อน ตำพริกเสร็จควดใส่หม้อเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ฮวกลงไปในหม้อ แล้วก็ตำพริกใส่ต่อไปก็ตะไคร้ ตะไคร้นี่เราบ่ต้องตำเนาะค่ะเราทุบเอา ตะไคร้ใส่สองหัวเนาะจ้ะเราก็มาทุบตะไคร้บัดนี้แล้วก็ปาดหั่นใส่ทุบตะไคร้ก่อน เอามาเบิ่งวิธีทุบ อันนี้ก็คือทุบตะไคร้เป๊ะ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 ใส่สองหัว แล้วก็มาปาดใส่หม้อ ถ้าเราตำนี่มันสิแหยะ เราทุบเอา เออ ต่อไปตามด้วย เกลือ เกลือครึ่งครึ่งช้อน อันนี้ก็สิเป็น ปลาแดก ปลาแดกจักสองสองช้อนโต๊ะก็พอจ้ะซิมเบิ่งย้านมันเค็มไหมคะพี่น้อง แล้วก็ผงชูรสผงชูรสก็กะเอานะจ้ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นพริกลูกโดดใส่ลงไป มักหน่อยก็ใส่หน่อย มักหลายก็แซ่บหลาย แต่เจ๊ก็สิมักลูกโดดหลายก็ใส่ลงไป อ๋อนี่คือจั่งซี้ แล้วก็คนเนาะค่ะ คนซะก่อน หลังจากนั้นเราก็ติดไฟ อ่า เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่จักหน่อยกันเนาะจ้ะ หยอดน้ำลงไปนิดนึง บัดนี้เจ๊สิปิดฝาไว้ประมาณจักสิบนาทีซะเกินเนาะค่ะ จั่งมาเอา จั่งมาเอาผักใส่ โอเคจ้า ผ่านไปสิบนาที มาเบิ่งหม้ออูฮวกเลยเนาะจ้า พี่น้องท่านผู้ชม พู้นน่ะ ฟดโอะโอะอยู่ สุกแล้วจ้า ต่อไป เราก็สิใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่ลงไปเนาะค่ะ ผักอีตู่ ผักอีเลิศ ใส่หมดบ่นี่ ใส่หมดเลย ฮวกนี่กินเพราะเป็นพิธีวิญญาณฮวกไหมค่ะพี่น้อง ใส่น้ำพออุจุนะนี่ เดี๋ยวปิดฝาไว้อีกจักหน่อยกัน พร้อมเสิร์ฟจ้า ผักสุกแล้ว ผักยุบแล้ว บาดนี้เราก็สิซิมเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะ ซิมเบิ่งร้อนๆ อืม หอมแซ่บคัก ผิดแต่ว่าบ่มีผักอันกะแยงจ้ะพี่น้อง คันมีผักกะแยงแฮ่งแต่สิแซ่บคักกว่านี้ เพราะว่าส่วนหลายนี่เจ๊สิมักผักกะแยง แต่ว่ามื้อนี้หาบ่ได้ก็เลยใส่แต่ผักอีตู่กับผักอีเลิศก็พอ บัดนี้ก็สิปิดไฟพร้อมเสิร์ฟจวดกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ร้อนมากเลย พร้อมเสิร์ฟจวดกันเลยทีเดียวนะจ้า เห็นพริกลูกโดดกันบ่คะ เสร็จแล้วเนาะค่ะ ไอ ไอฮวนฮวนฮวนกันเลยเนาะจ้า มันก็คุยบานี้บักพริกหน่วยกลับลงไปบานี้โอ้ยแซ่บจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานลำปาว Channel ในเด้อค่ะ หวังว่าคลิปเอ่ออูฮวกคงสิถูกใจ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ขอให้อยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุผู้สุคนพบกันกับคลิปต่อไปเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ